กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ช่วงบ่ายๆวันศุกร์วันนี้นะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับนำ วัตถุมงคลในตำนานของครูบาอาจารย์นะครับ มาให้ พี่น้องได้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ เพื่อ เป็นวิทยาทาน ในการศึกษาและ อนุรักษ์ไว้ซึ่งมรดกวัฒนธรรมไทย เพื่อสืบทอดต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับตามที่โชว์หน้ากล้องในวันนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตนำ ทหารเอกของพระรามนะครับหนุมานหลวงพ่อสุ่น วัดศาลากุนจังหวัดนนทบุรี นะครับ แล้วก็ เทพสตราในตำนานของหลวงพ่อเดิม นะครับ ขนาดปากกา เป็นด้ามงาฝัก ไม้นะครับ ก็ ขออนุญาตนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวจะให้ พี่น้องได้ชมทหารเอกของพระรามก่อนนะครับ เป็น หนุมานหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุนนะครับ ถือว่าเดิมๆมีความสวยงามมากๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ที่ บ้านผมเองนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอน้ำยืน นะครับ ก็ ต้องขอเป็น กำลังใจให้กับพี่ๆทหารน้องๆทหารที่อยู่แนวหน้านะครับ เพื่อ รักษา อธิปไตยของเรา นะครับ ก็ขอให้บารมี หนุมานหลวงพ่อสุ่นนะครับ จงปกปักรักษาให้ทุกท่านจง แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ ประสบชัยชนะ จน สิ้นสุดภารกิจนะครับ เอาละนะครับ ก็มาชมกันเลยดีกว่านะครับ ตามนี้เลย นะครับนี่สวยงามมากๆนะครับ เป็นงาโบราณนะครับ ลักษณะรูปทรงอย่างนี้ก็ พบเจอได้น้อยนะครับ สร้างมาน้อยมากๆนะครับ เป็นรูปทรงที่ เข้ามา ถวายบังคมนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เลี่ยมด้วยกระเช้าเงินนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเลี่ยมแบบโบราณนะครับ เนี่ยกิ๊บมากเลย นะครับนี่มีรอยจานที่ฐานนะครับ เห็นกันชัดเจนเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นตำนานมาอย่างยาวนานนะครับ หนุมานนี่ก็ถือว่าเป็นทหารเอกของพระรามนะครับ เมื่อเรามีไว้ นะครับติดตัวไปไหนมาไหนก็จะคล่องแคล่ว ว่องไวนะครับ ประสบแต่ชัยชนะนะครับไม่ว่าจะทำอะไร นะครับนี่แหละขออนุญาตนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ เนี่ย งาถือว่ามีความฉ่ำนะครับ เนี่ยการแกะ นะครับถือว่า ฝีมือปราณีตมากๆนะครับสวยงาม นะครับโดยเฉพาะงาช้าง เนี่ย เดิมๆทุกอย่างนะครับดูง่ายมากเลย นะครับนี่แหละวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับก็ขออนุญาต เมื่อวานก็ มีภารกิจบ้างเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสมาทำวันนี้เมื่อ ว่างก็ขออนุญาต มาทำคลิปให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันทันทีนะครับ นะครับนี่แหละสวยงาม นะครับแฟนคลับ หลวงพ่อสุ่นนะครับไม่น่าพลาด นะครับถือว่าเป็นหนุมานในตำนาน ที่โด่งดังมากๆนะครับ เหมือนที่เขาบอกนะครับถ้ามีดต้อง หลวงพ่อเดิมนะครับ หนุมานก็ต้องหลวงพ่อสุ่น เสือหลวงพ่อปาน นะครับประมาณนี้ นะครับนี่แหละก็ ประกอบในการพิจารณานะครับ พี่น้องท่านใดสนใจอย่างไรก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 097 999 1983 ID Line ก็เบอร์เดียวกันนะครับ ด่วนๆนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลแต่ละอย่างที่ ผมได้มีโอกาสนำมารีวิวนำมาให้ชมนะครับ พอรีวิวเสร็จนะครับโหลดลงก็ ไม่นานนะครับพี่น้องก็จะ มาเช่าไปซะส่วนมากนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ หนุมานตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ พี่น้องท่านใดได้ชมได้เห็นก็ไม่น่าพลาดนะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ถูกต้องตามหลัก สากลนิยม หนุมานหลวงพ่อสุ่นนะครับ นะครับกิบมากๆทุกอย่างดูง่ายเดิมๆนะครับ นะครับนี่ก็เป็น หนุมานหลวงพ่อสุ่นนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ดูส่วนของมีดของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้ ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่มีความสวยงามและน่าเก็บนะครับ นี่ แม้ชัดเจน ถูกต้องนะครับลักษณะแม้อย่างนี้ก็ต้องเป็นแม้ทางพยุหะ นะครับเป็นร้านเงินร้านทอง ที่ สร้างถวายให้กับหลวงพ่อนะครับที่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ครบถ้วนนะครับ สวยงาม แม้แต่ละเส้นละเอียดนะครับปราณีตมากๆเลย คราบไคลต่างๆชัดเจนนะครับ นี่แหละถือว่าเป็นมีดที่ผ่านประสบการณ์ หรือว่าผ่านการเวลามาอย่างยาวนานเช่นกันนะครับ เก่าในเก่านอกนะครับดูง่าย นะครับความแห้งของไม้ชัดเจนนะครับ นะครับนี่ก็เป็นส่วนของฝัก นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่น้องดูส่วนของใบมีดกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ย ความแห้งของโลหะนะครับ ลวดลายมีความสวยงามนะครับโดยเฉพาะหน้าเกี้ยวนะครับ ถือว่า ปราณีตมากๆนะครับ อ่อนช้อยนะครับ การตีการตอกอักขระพระคาถานะครับก็ ชัดเจนนะครับ ตรงลำตัวนาคนะครับเป็นพระคาถา พระเจ้า16พระองค์นะครับ นะมะนะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอัง อุมิอะมิมหิสุตังสุนะพุทธังสุอะนะอะนะครับชัดเจนมากเลย เนี่ยสวยงามนะครับ การเข้ามีด แน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับ ด้านนี้ก็เป็น พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ รูปทรงมีความสวยงามมากๆนะครับ งาก็ฉ่ำนะครับ เล่มนี้เป็น ด้ามตัดนะครับถือว่า เป็นมีดที่สั่งทำเป็นกรณีพิเศษนะครับ สวยงาม นะครับ ตามนี้นะครับแฟนคลับ หลวงพ่อเดิมนะครับไม่น่าพลาดเลย เล่มนี้สวยงามเดิมๆสภาพมีความสมบูรณ์นะครับ การเก็บก็ ถือว่าดีมากๆนะครับ ทุกอย่างปราณีตนะครับและที่สำคัญ ศิลปะการตีมีดของช่างสอนนะครับ ถือว่า เป็น หนึ่งในตำนานช่างของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ ตีมีดถวายให้กับหลวงพ่อเดิมมาอย่างยาวนาน เช่นกันฝีมือก็ปราณีตสวยงาม นะครับ ก็ลองทักเข้ามาได้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจ โทรมาได้ที่เบอร์โทร 097 999 1983 ID Line ก็เบอร์เดียวกันนะครับ กิบมากๆนะครับ ก็ ลองพิจารณานะครับแล้วก็ตัดสินใจ นะครับ เพราะว่ามีดแต่เล่มที่ผมได้มาแล้วก็ ไปเร็วมาเร็วนะครับ ก็ลองทักเข้ามาได้นะครับเล่มนี้ก็ถือว่ายังอยู่นะครับ เดิมๆทุกอย่าง นะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับในแต่ละคลิปวิดีโอก็ ขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านประมาณนี้นะครับ10 กว่านาที ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ